สวัสดีครับพี่น้องป้องปายแฟนเพจหนุ่มน้อยร้อยอาชีพครับมื้อนี้มาเบิ่งการผลิต น้ำเต้าหู้ของเบิ่นล่ะก็เพิ่นผลิตเครื่องกวนออกมานะครับ อันนี้บ่ได้จดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรอันเอียงเด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ อันนี้เป็นฝีมือของเราครับสั่งมอเตอร์มาจากแล่เซเดนะครับหลังจากนั้นก็เอา อ่าเฟืองจักรยานนะครับ จากตึงอะไหล่ยนต์นะครับ หลังจากนั้นก็มาประกอบประดิษฐ์คิดค้นจนเป็นเครื่อง กวนปาท่องโก๋ในสูตรของเราครับพี่น้องครับ ซึ่งเรานั้นเป็นคนที่ ให้บอกถึงหน้าตาดีพอสมควรครับ แล้วก็ความคิดกันดีๆนะนะครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่า เรามีการ อ่าปาท่องโก๋เนี่ยมันต้องมันมันต้องมีการต้มนะครับพอต้มเสร็จปุ๊บแล้วก็มีมันเฮ็ดให้แบบว่า เอ่อต้องใส่ ความร้อนหลายๆนะครับ มันจะเฮ็ดให้ อยู่ได้โดนนะครับ มันอยู่โดนนะปาท่องโก๋โอ้ยน้ำเต้าหู้ก็สิบ่เน่า นะครับบ่เน่าบ่เน่าบ่ว่าเสียง่ายๆนะครับ ซึ่ง เพิ่นก็ได้นั่งคิดอยู่เพราะคันที่เราสิเอาเวลามากวน เป็นชั่วโมงนั้นผมคิดว่ามันก็คงต้องเสียเวลาบักอย่างหลายเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าเวลาของเราน่ะสำคัญในการเฮ็ดงานนะครับ ชั่วโมงนึงนี้แต่งยังได้หลายอย่างเลยครับในชีวิตโลกใบนี้ครับพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้ครับได้คิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมา แบบใช้งานได้ภายในสองมื้อครับพี่น้องครับ ซึ่งตัวนี้บ่ได้คิดจากไสเลยครับ คิดจากมันสมองของเราอันน้อยๆของเราหนึ่งครับ แต่ว่ามันออกมาแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยครับผมพี่น้องครับนี่ครับเป็นความคิดของเราครับอ่ารอยเชื่อมอาจจะบ่งามนะครับพี่น้องพี่น้องรอยเชื่อมอาจจะบ่งามครับรอยเชื่อมอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่ามันบ่ได้เบิ่งที่รอยเชื่อมนะครับ นี่ครับมันเบิ่งมันเบิ่งอยู่ตรงนี้ครับ มันเบิ่งที่ผลงานครับ น้ำเต้าหู้กับครูระเบียบ เคยได้ยินไหมครับพี่น้องครับ นี่เนี่ยคือน้ำเต้าหู้นะครับ อีกเจ้าหน้าที่มีการขายส่งประเทศต่างๆนะครับอ่าส่งออกเมืองนอกหมดเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ อืมสูตรเข้มข้นครับผม อืมบริมีแบบเอียงผสมเลยนะครับ เราทั้งที่มันกวนตลอดว่าอย่างนี้ครับทั้งไตมันที่ว่าติดก้นความหมายนะครับ ทั้งไตมันที่ว่าติดก้นน้ำมันที่เรียนอยู่ตลอดเวลานะครับ เพิ่นก็คิดได้เด้เออเพิ่นก็คิดได้นะครับ เออเพิ่นก็คิดได้ หลายคนอาจจะว่าคิดจังไหนโดนใส่ไม่น่าโดนนะครับบ่ต้องคิดนะครับบ่ต้องคิดเอาใส่มันสมองกัน ชาญฉลาดของเฮาครับผมพี่น้องครับ กวนให้น้ำมันกวนอยู่ตลอดเวลาเฮาก็จะมีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นครับเพราะว่าจะเป็นซักผ้าล้างถ้วยล้างตู้เย็นโอ้ยเฮ็ดอย่างอีกหลายอย่างครับพี่น้องครับ นี่คือความคิดของเราที่ลองลอยขึ้นมานะครับ อีกสักหน่อยครับส่งออกต่างประเทศแน่นอนครับ ผมส่งออกต่างประเทศแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ อืมห่อนวือๆเลยครับพี่น้องดูดูดูครับ กวนให้น้ำมันหมุนตลอดเวลาครับพี่น้องครับ กวนให้น้ำมันไหลตลอดเวลาเพื่ออะไร เพื่อว่ามันสิบ่ให้ติดก้นครับ เออถามว่าติดบ่ โอ้ยบ่รู้เด้อนี่เออน่าจะบ่ติดหรอกมั้งเนาะพี่น้องเนาะเออเอาเล็กๆน้อยๆเวลาหน่อยครับผมเวลานอนถึงมาไลครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับถ้ามีคนมีโอกาสเข้ามาแวะเวียนถามข่าวหรือว่าแวะเวียนชิมน้ำเต้าหู้ของเรานะครับพี่น้องครับสูตรเข้มข้นครับเออแซ่บที่สุดในโลกใบนี้ครับผมผมจะบอกให้เลยผู้ใดได้กินนี่รับรองผู้สวยผู้งามนะครับผู้สวยผู้งามผู้บ่งามก็เป็นผู้งามผู้สวยก็เป็นผู้สวยผู้ให้แฮงตื่มครับผมพี่น้องครับแต่ว่าแมนผู้ให้แฮงผู้งามต่อครับผมพี่น้องครับอุ้ยครับหอมหุ้ยห่วยครับผมพูดพูดนะ ตอนนี้อยู่อุดรนะครับแต่ว่าบางคนมาโทรมาโอ้ยแล้วไปหัวหน้าว่าท่านโมแล้วง่ายนะครับปีนี้ครับคนอยู่นะครับพี่น้องเด้ออ่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเต้าหู้กับคู่ระเบียบครับผมถ้ามีโอกาสมาแวะซิมนะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ